เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ยีราฟเพศเมียตัวหนึ่งสูง 5 เมตร คลอดลูกยีราฟออกมาสูง 2 เมตร แม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟกี่เมตร ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แม่สูง 5 เมตร ลูกสูง 2 เมตร ถามว่า แม่สูงกว่าลูกกี่เมตร มากกว่ากันเท่าไร ต้องทำวิธีลบ เราจะนำตัวที่จำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งก็คือ 5 ลบด้วย 2 ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 5 ลบด้วย 2 ทำการลบเลข 2 แล้วนับให้ถึง 5 ชูขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 2 แล้ว 3 4 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ตอบ แม่ยีราฟสูงกว่าลูกยีราฟ 3 เมตร แม่สูง 5 ลูกสูง 2 ดังนั้นแม่ก็จะสูงกว่าลูก 3 เมตร เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ไส้เดือนดินตัวแรกมีความยาว 20 เซนติเมตร ยาวกว่าไส้เดือนดินตัวที่ 2 8 เซนติเมตร ไส้เดือนดินตัวที่ 2 ยาวกี่เซนติเมตร ตัวแรกยาว 20 เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าตัวที่ 2 8 เซนติเมตร ตัวแรกยาวกว่าตัวที่ 2ถามว่าไส้เดือนดินตัวที่ 2 ยาวกี่เซนติเมตร ตัวแรกยาว 20 ซึ่งยาวกว่าตัวที่ 2 ดังนั้นตัวที่ 2 ก็จะยาวน้อยกว่า 20 ทำยังไงถึงจะน้อยคะ ต้องทำวิธีลบ เราก็จะนำ 20 ลบด้วย ลบด้วย 8 ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 20 ลบด้วย 8 ทำการลบนะคะ ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 8 ไม่ได้ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 มีอยู่ 0 นะคะ ขอยืมจาก 2 ขอยืมมา 1 นะคะ เป็น 10 2 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 1 ทำการลบหลักหน่วยค่ะ 10 ลบด้วย 8 8 แล้วนับให้ถึง 10 ชูขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 8 แล้ว 9 10 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ทำการลบหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เป็น 1 แล้วนะคะ ให้ขอยืมไปแล้ว เหลือ 1 หลัก 10 ไม่มีตัวลบนะคะ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ได้ 12 ตอบ ไส้เดือนดินตัวที่ 2 ยาว 12 เซนติเมตร
Another time. For another time.